สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อวยนิยายว๊าย Membership ค่ะ Membership คืออะไรอ่ะ Membership นะคะเป็นฟังก์ชันใหม่ของ YouTube ค่ะ ไว้สำหรับใครนะคะที่อยากสนับสนุนช่องและติดตามช่องนั้นๆนะคะ สามารถเลือกสมัครตามแพ็กเกจที่แต่ละช่องเนี่ยกำหนดมาได้นะคะ ซึ่งหลังจากสมัครไปแล้วเนี่ยก็จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ นานามากมาย รวมถึงอะไรก็ตามที่ทางช่องเนี่ยกำหนดไว้ให้ ก็เดี๋ยวทุกคนจะต้องไปดูรายละเอียดกันนะคะ และช่องอวยนิยายว๊ายของเราเนี่ยก็ได้เปิดระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว เย้ หลายคนเนี่ยอาจจะสมัครไปแล้วแหละ แต่วันนี้นะคะจะมาทำคลิปแนะนำสำหรับใครที่สนใจจะสมัครนะคะ แล้วก็จอจอเนี่ยจะมาอธิบายด้วยว่าช่องเราเนี่ยมีระดับสมาชิกอะไรยังไงราคาอะไรเท่าไหร่สิทธิพิเศษอะไรยังไงบ้างอ่ะโอเค เดี๋ยวจะมาค่อยๆ พูดให้ฟังกันแล้วกันเนาะช่องอวยนิยายว๊ายนะคะ มีระดับสมาชิกให้สมัครทั้งหมด 3 ระดับค่ะ ระดับแรกคือระดับหัดป้ายอยู่ที่ราคาเดือนละ 35 บาท ระดับที่ 2 นะคะ ระดับเซียนป้ายอยู่ที่ราคา 65 บาทต่อเดือน และระดับที่ 3 นะคะ เป็นระดับใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้นมานะคะ ชื่อว่าระดับเทพนักป้ายค่ะ อยู่ที่ราคาเดือนละ 150 บาทต่อเดือนจ้า แล้วทั้ง 3 ระดับนี้ต่างกันอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวจอจะอธิบายให้ฟังนะคะ ทุกระดับนะคะจะมีเหมือนกันหมดเลยก็คือจะมีป้ายหยกต่อท้ายชื่อ หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วแหละที่เป็นป้ายสีเขียวสีส้มที่ช่วงนี้เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่างที่2นะคะ สมาชิกเนี่ยจะได้รับสติกเกอร์ไว้ส่งพูดคุยกันในช่องแชทไลฟ์สด อย่างที่ 3 นะคะ สมาชิกทุกคนเนี่ยจะสามารถดูไลฟ์สดย้อนหลังได้ ใครที่ไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกเนี่ยจะไม่สามารถดูไลฟ์สดย้อนหลังได้นะคะ และอย่างที่ 4 นะคะ พิเศษสำหรับแพ็กเกจเทพนักป้ายราคา 150 บาทเนี่ย ใครที่สมัครนะคะ รับไปเลยทันทีค่ะพวงกุญแจอวยนิยายว๊าย Limited Edition 1 ชิ้น ขั้นตอนการสมัครนะคะง่ายมากเพียงแค่ทุกคนนะคะ เข้าไปหน้าช่องอวยนิยายว๊ายของจอจอ จะมีปุ่มกดติดตามกดสมัครสมาชิกอยู่ตรงนี้อ่ะคลิกเข้าไปนะคะแล้วก็จะมีแพ็กเกจให้เราเลือกนะคะ พอหลังจากที่เราเลือกแพ็กเกจนะคะเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการชำระเงิน ซึ่งสามารถจ่ายผ่านได้ทั้งบัตรเดบิต บัตรเครดิต PayPal นะคะ แล้วก็ True Wallet แล้วแต่ทุกคนสะดวกนะคะ หลังจากสมัครแล้วเนี่ยอยากให้สมาชิกทุกคนนะคะ เข้าไปเช็คใน community ค่ะจอจอจะโพสต์ไว้นะคะ เผื่อว่ามีแจกของอะไรอย่างนี้สามารถเข้าไปติดตามโพสต์ในนั้นได้นะคะ แล้วก็หวังว่านะคะช่องอวยนิยายว๊ายเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคนเลยนะคะ ถ้ามีใครสงสัยอะไรตรงไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะจอจอจะพยายามไล่ตอบให้หมดนะ สุดท้ายก็ขอฝากคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ